สวัสดีนะครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับผ่านมาแล้วนะครับ5เดือนนะครับสำหรับหัวข้อของซาโตชินะครับวันนี้นะครับผมจะกลับมาครับพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับในภาคของ Journey นั่นเองนะครับ แน่นอนครับว่าคลิปนี้ครับเป็นคลิป spoil ครับผมก็ดูถึงตอนที่50นะครับในตอนนี้สำหรับใครครับที่ดูอยู่ครับผ่านทาง True นะครับไม่อยากฟัง spoil ครับก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะฮะเอาล่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับเรื่องแรกนะครับที่ผมจะมาพูดถึงคือมูเกนไดนาครับเทพตัวที่3นะครับของภาคซอสชิล มูเกนไดนาเนี่ยน่าจะเรียกได้ว่าเป็น ระดับเทพในตำนานที่แกร่งที่สุดตัวหนึ่งเลยแบบโคตรบอสอะ stat สูงที่สุดในเกมนะครับแบบเป็นพันเลยครับตัวอื่นไม่เคยถึงพันเลยแถมตัวเนี่ยโคตรใหญ่ด้วยครับสำหรับตอนที่เราดูอนิเมะเนี่ย เรียกได้ว่าในตอนที่เราดูเนี่ยมันจะเป็นภาพแบบ 3D นะครับเป็นตัวเดียวด้วยที่สำคัญครับโกก็ได้มูเกนไดนาเป็นโปเกมอนในตำนานตัวแรกครับที่จับได้ซึ่งในความคิดก่อนๆนะครับของผมเนี่ยคิดว่าโกเนี่ยน่าจะไปจับลูเกียก่อนเพราะมันเจอตัวแรกหรือว่าได้ rematch กับทันเดอร์นะครับแต่ก็ไม่เป็นอย่างนั้นครับมันยังจับไม่ได้ ในความน่าเสียดายอย่างหนึ่งก็คือมูเกนไดนาเนี่ยถูกผนึกเอาไว้ครับเก็บเอาไว้ในห้องใต้ดินแล้วมูเกนไดนาเนี่ยก็คงไม่ใช่โปเกมอนที่น่าจะเอามาใช้สู้แน่ๆครับเพราะว่าพลังของมันเนี่ยดู OP over เกินไปครับขนาด champion อย่างดันเด้หรือแดนดี้หรือลีออนก็แล้วแต่นะครับก็ยังสู้ไม่ได้ครับเพราะตอนเจอเนี่ยแปลงคินเมกก็ไม่ได้ครับจับก็จับไม่ได้นะนี่ขนาดใช้อันตราบอลแล้วนะแต่สุดท้ายเนี่ยพวกเราหมาเนี่ยก็มาช่วยครับมาช่วยสู้กับซาโตชิแล้วก็โกครับ4ตัวลุม1ตัวแล้วก็สามารถล้มได้ครับแล้วโกเนี่ยก็ปาโปเกบอล <laughs> ลูกแบบเป็นไดนาแม็กซ์นะครับปาไป จับได้ครับแต่เอาเถอะครับบอลของโกเนี่ยมันก็ดิ้นยากอยู่แล้วนะ หากให้มูเกนไดน่าครับมาเดินเล่นที่สวนเนี่ยก็คงจะแปลกตาไปหน่อยนะครับแต่ก็แอบสงสารนะตอนนี้เพราะว่ามันออกมาไม่ได้อะ จากความคิดของผมนะครับถึงแม้ว่าซาโตชิแล้วก็โกเนี่ยจะเป็นคนช่วยกันจับนะครับแบบช่วยกันปาเข้าไปแต่ว่าโกเนี่ยเป็นเจ้าของมูเกนไดน่าแน่ๆเพราะว่ามันมีขึ้นตรงสมุดภาพโปเกมอนนะครับว่า มันจับได้แล้วนะครับแล้วก็คิดว่ามูเกนไดน่าเนี่ยน่าจะเป็นไพ่ตายของโกได้แน่นอนถ้าเกิดคิดว่าจะเอามาใช้ในกรณีอะไรสักอย่างนะ ก็ถือว่าจบเรื่องของมูเกนไดน่านะครับถือว่าเป็นตอนที่สนุกมากๆครับใน4ตอนครับ4ตอนติดต่อกัน ส่วนเรื่องของในระดับของตอนนะครับจำนวนตอนเนี่ยการเปิดตัวมูเกนไดน่าเนี่ยเป็นการเปิดตัวที่ไวกว่าที่คิดนะ ปกติเนี่ยตัวเทพตัวที่3เนี่ยมักจะโผล่มาตอนช่วงท้ายเรื่องเช่นก่อนลีกก่อนที่จะตีลีกหรือว่าหลังจบลีกอะไรอย่างนี้นะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนมันมาไวมากนะครับขนาดในเกมเนี่ยมันยังโผล่ช่วงนั่นเลยอะช่วงก่อนเข้าลีกนะครับจะจบเกมแล้วอะ เป็นไปได้สูงมากครับว่ามูเกนไดน่าน่าจะมีบทอีกครับในอนาคตนะครับในช่วงท้ายเรื่องที่ผมคิดเอาไว้ครับแล้วก็น่าจะมีเรื่องของประธานโรสเข้ามาเกี่ยวข้องแน่ๆนะฮะมันคงไม่จบแค่นี้หรอกมันสั้นไป เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เด่นนะครับ มันเป็นเทพตัวที่ 3 ของเรื่องอะ ตอนที่ดำเนินเรื่องครับของมูเกเนน่าเนี่ย เราก็จะเห็นว่า 2 โปเกมอนตัวเอกสุด popular นะครับ ก็พัฒนาร่างครับมาถึงร่างสุดท้ายเป็นลูคาริโอแล้วก็เอสเบิร์นครับ โอ้โห เรียกว่าเป็นคู่จิ้นเลยก็ได้นะเนี่ย บอกเลยครับว่า hype กันมากครับในช่วงนั้น แล้วก็ตอนนี้ก็ยัง hype กันอยู่ หลังจากที่สู้มูเกเนน่านะครับ ก็ด้วยความแซบซ่าครับพึ่งโวมาครับ ก็ไปเจอมิวทูต่อครับในตอนต่อไป เรียกได้ว่าเป็นตอนที่ผมรอคอยมากๆครับ เพราะว่าจะได้เจอกับมิวทู คือนาทีมิวทูมันจะโผล่มาแบบทีวี series อ่ะ เป็นการต่อสู้แบบ1ต่อ2 ใช่1ต่อ2 ไม่ใช่2รุม1เอสเบิร์นกับลูคาริโอครับทำอะไรไม่ได้เลยครับเพิ่งเปลี่ยนร่างมาครับห้าวเลยฮะหิวแผลกันจริงๆครับก็แพ้ไปตามระเบียบครับแพ้ขาดเลยครับสเกลแบบคนละระดับกันเลยนะครับถือว่าเป็นการต่อสู้ที่ดูสนุกนะครับสนุกมากมีการใช้ท่าอะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็โดยเฉพาะมิวทูเนี่ยแบบว่าผมโฟกัสมันมากครับในช่วงเกือบท้ายเนี่ยจะมีลูกๆเล็กๆเยอะมากโอ้โหอย่างเท่ครับแล้วก็ปิดด้วยลูกใหญ่ครับอย่างกับดาร์กโนวาของ Shadow Mewtwo เลยโอ้โหแบบเหมือนกะล้างโลกเลยอะ สิ่งที่หลายๆคนนะครับสงสัยว่าพี่ครับไอ้มิวทูตัวนี้เนี่ยมันคือตัวไหน แน่นอนว่ามิวทูตัวนี้เนี่ยรู้จักกับซาโตชิมาก่อนแล้วนะครับมันตัวไหนล่ะมันเป็นตัวตั้งแต่ movie แรกเลยครับมันคือจักรวาลหลักนะครับคือตัวเดียวกันนั่นแหละที่ซาโตชิไปต่อยมิวทูอ่ะไอ้ช่วงนั้นอ่ะ <laughs> คือตัวเดียวกันเลย ส่วนเพื่อนๆครับที่สงสัยว่าอ้าวแล้วมิวทูที่แปลงร่างเมกาเป็นมิวทูวายใน movie ล่ะไม่ใช่ตัวเดียวกันหรอคำตอบคือไม่ใช่นะฮะไม่ใช่คนละตัวกันมันไม่ใช่ตัวในจักรวาลหลักเลยครับง่ายๆการเจอมิวทูครั้งนี้ครับเชื่อมถึงการตามหามิวของโกนะครับก็คืบหน้าแบบเล็กน้อยจริงๆครับและการ battle กับมิวทูแบบนี้ครับมีโอกาสที่จะได้เจออีกทีแล้วก็ rematch เหมือนกันนะเพราะว่ารอบนี้มันแพ้ไง แต่จะชนะไหมนี่เดายากเหมือนกันนะผมไม่เดาดีกว่า เรื่องต่อไปครับอีวุยครับโอ้โหเป็นตัวละครใหม่เลยครับเป็น main ตัวใหม่ของโคฮารุ รู้สึกเหมือนตัดสินใจถูกนะครับหมายถึงพวกที่เขาคิดบทมาเนี่ยคือเอาอีบุยเนี่ยเข้ามานะครับเป็นตัวแรกที่โคฮารุจับ เป็นตัวแรกเลยที่สำคัญครับคืออีบุยตัวนี้เนี่ยไม่สามารถพัฒนาร่างได้ครับแต่หินก็ไม่เปลี่ยนร่างไฟฟ้าไฟไม่เปลี่ยนฮะ มันไม่ใช่ว่ามันกิน หรืออมเอเวอร์สโตนเหมือนกับโมคุโร่ครับไม่ใช่นะฮะอันนี้เป็นเรื่องแบบเฉพาะตัวมาจริงๆซึ่งในตอนของอีบุยตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างพูดบ่อยมากเรื่องของร่างพัฒนา ไม่รู้ว่ามันใบ้อะไรหรือเปล่านะครับผมก็นะ <laughs> ไม่คาดหวังแล้วกันแต่มันก็เป็นหนึ่งตัวครับที่ทำร้ายอีกตัวหนึ่งก็คือมันทำให้บทบาทของวาปจิครับน้อยลงครับแต่ว่าถ้าเรามาพูดถึงมุมมองของธุรกิจแล้วนะครับการเอาอีบุยเข้ามาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับเพราะว่าจะทำให้เรื่องของเรตติ้งมันดีขึ้นแน่ๆเพราะว่าคนชอบอีบุยเนี่ยก็ไม่น้อยนะเยอะมากๆเอาล่ะเรื่องสุดท้ายครับที่อยากจะพูดก็คือเป็น main หลักของวันนี้เลยโปเกมอนตัวที่ 6 ของซาโตชิครับ เราจะมาไล่กันใหม่นะครับ โปเกมอนของซาโตชินี่มีหมด 6 ตัวนะครับ ตอนนี้มีพิกาชู ไคริว เกงก้า ลูคาริโอ คาโมนิงิการ่า และตัวสุดท้ายครับ เป็นตอนที่ 50 เนี่ย ก็คืออูโอโนรากอนครับ เป็นโปเกมอนฟอสซิลธาตุน้ำมังกร ตอนนั้นผมทำคลิปโปเกมอนฟอสซิลสุดรันทดเนอะ ในอนิเมะเนี่ยมันไม่อย่างที่คิดเลยครับ แม่งอารมณ์ดีด้วยซ้ำนะฮะ และมันชอบงับหัวซาโตชิด้วย แต่มันอันตรายมากๆนะงับหัวเนี่ย มีโอกาสที่จะแบบหัวขาดได้หรือว่าแตกเลยอะตอนนี้เนี่ยอูโอโนรากอนเนี่ยมันยังไม่มีประวัติการ battle เพราะว่ามันเพิ่งมา ด้วยการที่อูโอโนรากอนเนี่ยเป็นโปเกมอนธาตุน้ำแล้วก็มังกรเนี่ย ผมได้ไปดู Twitter นะครับ ค้นพบว่ามีคนเอามาอ้างอิงนะว่าโปเกมอนที่งับหัวซาโตชิเนี่ยมีวานิโนโกะฟุคามารุครับ2ตัวนี้เป็นหลักๆ ซึ่งทั้ง2ตัวนี้เนี่ยมีธาตุน้ำก็คือวานิโนโกะธาตุดินมังกรมาจากฟุคามารุดึงธาตุน้ำวานิโนโกะมามังกรจากฟุคามารุมากลายมาเป็นอูโอโนรากอนครับ น้ำมังกร แถมทั้ง2ตัวนี้ไอวานิโนโกะแล้วก็ฟุคามารุเนี่ยเก่งทั้งคู่ด้วยนะครับ จริงๆมันไม่ควรโยงกันนะเอาจริงๆ <laughs> ผมก็พูดเหมือนกันแหละแต่แค่แบบว่ามันมีความรู้สึกคล้ายๆกันว่ามันประมาณนี้แหละมันเก่งแน่ๆแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงในเกมแล้วเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งนะอูโอโนรากอนเนี่ยเก่งมากๆดังนั้นผมเลยคิดว่าอนิเมะมันเข้มแน่นอนครับสำหรับอูโอโนรากอนนะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับหากเราเนี่ยมาสำรวจแล้วนะครับโปเกมอนของซาโตชิเนี่ยล้วนแล้วเนี่ยเป็นโปเกมอนยอดนิยมล้วนๆครับที่แฟนๆชื่นชอบเพราะว่าผมเนี่ยไปดูคะแนนครับจากโปเกมอน of the Year ปี 2020 อีกรอบหนึ่งนะครับขออิงหน่อยแล้วกัน เพราะว่ามันต้องใช่แน่ๆเลยนะฮะ แบบกะให้ภาคนี้แบบซาโตชิค่อนข้างเด่นที่สุดในบรรดาทุก gen เลยก็ว่าได้นะครับมาดูครับพิกาชูครับอยู่อันดับที่4นะครับของคันโตครับ ไคริวครับอยู่อันดับที่6ของคันโตครับ เกงก้านะครับอยู่อันดับที่2ครับของคันโตครับ ลูคาริโอนะครับอยู่อันดับที่1ของชินโอ คาโมนิงิการ่านะครับไม่มีอันดับนะครับแต่ถ้าเกิดมันพัฒนาร่างครับเป็นเนกิกาไนท์แล้วก็มันจะอยู่ในอันดับที่11ของกาล่าครับ และอูโอโนรากอนครับอยู่อันดับที่25ของกาล่าครับ4ตัวแรกนี่คือ top 10 เลยนะฮะ ล้วนแล้วเนี่ยเป็นโปเกมอนที่ติด top 30นะครับแต่ละภูมิภาคการที่เขาเนี่ยจะผลักดัน series นี้เนี่ยให้ทุกคนชอบเนี่ยจึงไม่แปลกใจครับและเนื้อเรื่องเนี่ยก็น่าติดตามด้วยครับไม่เหมือนภาคก่อนๆที่มันเดินทางแค่ภูมิภาคเดียวใช่ไหม ส่วนเรื่องของ Opening ตัวใหม่นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะไฮมากๆโดยเฉพาะตัวละครที่กลับมาในตัว Opening นะครับโผล่มา2ตัวเลยคือไอริสแล้วก็ชิเงรุโอ้โห ชิเงรุเนี่ยจำได้ไหมว่าผมเคยขอเอาไว้ว่าแบบมันต้องกลับมาประมาณนี้มันจะไฮมากๆคลิปไหนแหละจำไม่ได้แล้วส่วนเรื่องของเซเลน่านะครับโอ้โหคน inbox เข้ามาเยอะมากๆโคตรบ่อยเลยผมพูดจริงๆนะถ้าให้พูดตอนนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรโยงเกี่ยวกับเซเลน่าสักอันเลย รอดูกันต่อไปนะฮะ ในอนาคตของโปเกมอนภาค Journey เนี่ยตอนนี้ที่ผมสนใจก็คือตอนที่มา spoil มานะครับว่าเราเนี่ยอาจจะได้เห็นคาโมเนงิกาล่าเนี่ยพัฒนาร่างครับ battle กับ4จตุรเทพคาร์ลอสจันติครับ เมสซอนของโกเนี่ยจะพัฒนาร่างไหมโอ้โหอันนี้น่าสนใจมากเพราะว่ามาไปเจอกับอินเทอร์ออนที่โผล่มาแบบเท่ๆเลย อีกอันนึงเจอกับเทพในตำนานครับตัวต่อไปครับซุยคุนครับอันนี้มีความเกี่ยวข้องกับโกด้วยดังนั้นครับและตัวซุยคุนเนี่ยบอกเลยครับว่าซุยคุนเป็นตัวละครที่เด่นที่สุดในบรรดา3ตัวนี้นะครับมีแววว่า น่าจับไม่ได้นะฮะ <laughs> น่าจะจับไม่ได้เต็มที่ก็คือสร้าง story ไว้ก่อนครับวีรกรรมเอาไว้นะครับคิดว่าน่าจะเหมือนกับทันเดอร์คิดว่านะ ถ้าจับได้ก็ถือว่าเจ๋งนะมันจะเป็นโปเกมอนตัวที่2ของโกเลยที่เป็นเทพในตำนานนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ starter ธาตุพืชครับมันโผล่มาแล้วครับของ Gen 8นะครับซารุโนริครับโผล่ออกมา ใครจะเป็นเจ้าของกันแน่ครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็รอดูฮะรอดูแต่คิดว่าน่าจะเป็นของโกนะ <laughs> แต่ผมก็ขอภาวนาว่าได้ขอให้ซาโตชิสักตัวหนึ่งก็ได้นะธาตุพืชสักตัวหนึ่ง โอเคก็จบกันไปนะครับใครที่ชื่นชอบครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับโอเคไว้เราไว้คุยกันใหม่ในครั้งหน้าครับโอ้โหนี่ผ่านมาหลายตอนนะครับประมาณ5เดือนนะครับผมพูดแค่นี้นะครับ <laughs> อาจจะต้องรอกันใหม่ครับเจอกันใหม่อีก 4-5 เดือนนะครับแล้วค่อยมาคุยกันใหม่เรื่องของซาโตชินะฮะโอเค ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ